ทำสวนจังหวัดแพร่ คุณใสปวดหัวตามตัวเอา โดนจริงใช่ไหม
โดนจริงครับ
ไอ้ไอ้โอ้ยรอแป๊บนึงเอาใบใบใบบัตรแข็งกันเลย เอาให้ปื้มไหมเอาจ๊อบให้ปื้ม
โดนมาเจ็ดปีแล้วครับเจ็บปวดในร่างกายมากนะอาจารย์
เจ็บปวดร่างกายนะ กูดู
ร่างกายปวดหัวจะระเบิดนะอาจารย์
อ๋อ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 มา ขอให้หายแล้ว เดินทางมาไกลเลยจากแพร่เลย หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะหลับตานะ อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมานังสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายักขะพันตาวัตตภูริโตเวสสะพุสะพุทธังหลังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปิติเสอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปิติเสอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปิติเสอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปิติเสอนายันโตอนายันโตกายออกมาออกมาผีออกมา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  ออกมาเลยออกมาที่อยู่ในตัวอยู่ในกายมึงออกมาออกมาคุยกันต้องการเลยออกมาออกมาเตรียมออกมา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 สักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธัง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 มาสักกะทาวุธัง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 เวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธังสักกะทาวุธัง ทาวุธังสักกะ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 ทาวุธังกุบาระยะระบะ สักกะทาวุธังโอมะคุยพระพายพระสหายวุธังออกไป ออกไปผีสักกะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะสักกะทาวุธังให้มาช่วยจับขาหน่อยผู้ชายมามา ดีอย่างนี้ไอสัตว์ ขาขาสักกะ ออกมาสักกะทาวุธังสักกะทาวุ สักกะ สักกะทาวุธังเวสะภุสะ สะภุสะออกมาสักกะทาวุธออกสักกะออกมาหลุดออกมา ออกมาเลย ทาวุธังเวสะภุหลุดออกมาออกมา ออกมาออกมา ออกมา ออกมาเลยมึงออกมา ออกมา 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 ทาวุธังเวสะภุสะภุสะภุ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสัก สักขะทาวุธังเวสะ เวสะภุสะ สักขะออกมา อีฮาจะไปไม่ไป ดื้อแท้ ออกไปซะเถอะ โอ้โห สุดจริงใครใช้มาใครใช้มาโอ้โหตาเตอใครใช้มา ใครใช้มาไอ้ผีสักขะทาวุธใครใช้มา ใครใช้มา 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 ใครใช้ ไป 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 โอ้โหออกไป ออกไป ออกไปด้วยเวสะภุสะเวสกทาวุธไปด้วยเวสะภุสะเวสกทาวุธไปด้วยเวสะภุสะเวสกทาวุธ เวสะภุสะเวสกทาวุธเวสะ สะเวสกทาวุธเวสะภุสะกทาวุธเวสะภุสะเวสกทาวุธ ทาวุธ กทาวุธ ทาวุธเวสะภุสะเวสกทาวุธ ทาวุธเวสกทาวุธ สกทาวุธสกทาวุธ ทาวุธทั้งหมดเวสกทาวุธ เวสกทาวุธ ไป ไป ไปหมดสกทาวุธ ทาวุธ ทาวุธ สกทาวุธ เอาสองคนขึ้นมา โดนอะไรมาวะฮะ เจ็บ
พระบอกว่ามีหมอผีทำเอาผีเข้าใส่
ฮัลโหลเออเอา ว่าไปโอ้ ขอให้หาย
ครับ
แรงเหลือเกิน